สวัสดีครับนะครับ สวัสดี FC นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็สวัสดียามเช้าครับพี่น้องนะครับ ก็ ทุกวันนะครับยามเช้าจังซี่แหละนะครับ วันนี้นะครับก็มีส่งดินปลูกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ นี่กำลังขึ้นนะครับกำลังขึ้นของครับนะครับ วันนี้นะครับก็ไปส่งที่อำเภอเลิงนกทานะครับ ที่จังหวัดยโสธรนะครับ จะไปส่งที่ตำบลสวาทนะครับอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรเนี่ย นะครับ แถวไอ้บ้านของม่อนแคนนะพี่น้อง บ้านม่วงกาซังนี่แหละแถวๆนี้นะครับก็ นะดินปลูกหนุ่มนอนนานะครับก็ไปส่งฮอดหม่องครับพี่น้องนะครับ ถ้าจำนวนได้นะเราไปฮอดกลับไปนะครับ แล้วก็ คือไม่มีการเก็บเงินล่วงหน้านะครับ ก็จะเก็บที่ปลายทางนะครับ ลงของเสร็จนะครับ ลงของเสร็จนะครับ เราก็ เพิ่นก็สิเขาก็สิเอาเงินนำเพิ่นนะครับ คือไม่มีการเก็บ ล่วงหน้านะครับ เพราะว่า คือมันลำบากใจพี่น้อง ถ้าทำไม่ทันหรือว่าไม่มีของไปส่งนะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็สิว่าเฮาได้นะครับ ก็วันนี้ครับก็ไม่มีอะไรนะครับก็สิมาเว้าสู่พี่น้อง FC ฟังคือเก่านะครับ คือ จะเล่านะครับว่าคือคนที่เราทำงานอยู่ทุกวันนี่นะครับ มันก็สิ ฮู้จักนะครับ ปัญหาต่างๆนะครับ แต่บางครั้งนะครับ คือการแก้ปัญหานี่ มันไม่ใช่ว่าจะแก้ได้ทันทีนะครับ มันก็จะมี จังหวะของมันพี่น้อง ก็เหมือนผมทำนี่แหละทำดินปลูกนี่แหละ หลายคนก็ ขี่รถผ่านมาก็อาจจะว่าทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ หรือว่าเฮ็ดอันนี้คือบ่เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ คือบางทีบางจังหวะนะพี่น้องมันยังไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ อย่าง ถ้าเราจะทำให้มันง่ายขึ้นทำให้มันสะดวกขึ้น บางอย่างนี่ มันก็ต้องยอมรับได้พี่น้องว่า มันก็ต้องใช้เงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องจักรต่างๆนี่นะครับ มันต้องใช้เงินครับ คือมันจะ คิดแล้วก็ทำได้เลยนี่ มันยากพี่น้อง คือยังไงล่ะ คือเราไม่มีทุนมานะครับ คือเฮามีแต่ หนึ่งสมองนะครับ แล้วก็สองมือเฮาค่อยๆเฮ็ดมาเรื่อยๆนะครับ การที่จะปรับปรุงหรือว่าการที่เพิ่มเครื่องจักรอิหยังต่างๆ เนี่ยบางอย่างนะรู้ครับว่ามันไวมันดี แต่ มันก็ต้องใช้เงินนะครับ คือ เพราะทุกวันนะครับเฮาเฮ็ดอยู่ทุกมื้อมันก็ต้องมีรายจ่ายนะครับ มีรายจ่ายอะไรบ้างล่ะลูกน้องบ้างนะครับ ค่าน้ำมันบ้างนะครับหลายๆอย่างพี่น้อง ถ้าเฮามีเงินทุนนะครับ หรือว่า มี คน support ให้ตรงนี้นะครับ มันก็ดีนะพี่น้อง แต่ว่านี่เฮาดิ้นรนด้วยตัวเองนะครับ มันก็เลยยากนี่แหละ คือคนที่ไม่เคยทำนี่ เขาก็จะมองไปในแบบว่ามันสวยหรูพี่น้อง แต่คนที่ทำอยู่นะรู้ครับว่าปัญหาต่างๆ เนี่ย มันเป็นยังไงมายังไงนะครับแล้วจะแก้ยังไง แต่ว่าบางทีนะครับ การที่จะแก้นี่ มันก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันต้องใช้เงินนะครับ อย่างที่ผมว่าแหละพี่น้องนะครับ บางอย่างก็ต้องใช้เงินนะครับ มันบ่สามารถที่จะได้ทันทีได้ทุกอย่างนะครับ คือ ใครที่ คนที่มองคือว่าล่ะ มันก็ง่าย แต่คนเฮ็ดนี่อยู่ทุกมื้อนี่ บอกไว้เลยพี่น้อง อิหยังก็ซ่างนะครับ คนที่ลงมือปฏิบัติเนี่ย หน้างานเนี่ย จะรู้ครับว่าปัญหาคือยังไง แต่คนที่มอง เข้ามานี่ เขาก็จะรู้เฉพาะแบบว่าผ่านๆนะครับ ผ่านหูผ่านตา เหมือนกับเวลานี่แหละ ผมไปขายของนะครับ คือ ขนไปนะครับ ไปขายคนก็จะมองว่า อู้ รายได้เยอะจั่งซั้นจั่งซี้ นะครับ คือ เหมือนจะรวยอะไรประมาณนี้เนาะ แต่จริงๆแล้วพี่น้องก็คิดว่าเงาว่า มันมีค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะครับ ถุงนี่ราคาใบละกี่บาทแม่นบ่ ก่อนที่จะมาในถุงเนี่ย คิดเป็นมูลค่าเท่าไหร่นะครับ ไปส่งเขานะครับ ค่าน้ำมูกน้ำมันเท่าใดอีกนะครับ ลูกน้องกี่คนนะครับ ได้หลายอย่างพี่น้องนะครับ คิดง่ายๆนะครับว่า ถ้ามีแต่แบบได้กับได้นะครับ ในโลกใบนี้อะบ่มีคนล้ม บ่มีคนเจ๊งดอกพี่น้องนะครับ ขนาดคนที่เฮ็ดธุรกิจเป็นพันล้านเนาะ เขายังเจ๊ง เขายังล้มได้นะครับ นับประสาอิหยังเฮาเฮ็ดพอส่ำนี้แม่นบ่นะครับ ทุกอย่างนะครับ มันมีทั้งด้านลบนะครับ แล้วก็ด้านบวกนะครับ อย่าไปมองนะครับ อย่ามองว่ามันสิบวกอย่างเดียวพี่น้องนะครับ มันไม่ได้สวยหรูนะครับ เหมือนกับที่เราเรียนหนังสือมานะครับ มันบ่มีสูตรสำเร็จในชีวิตเด้นะครับ อันนี้แหละนะครับ ก็เลยมาเล่าให้ FC ฟังนะครับว่า คนที่ทำอยู่นะครับ ก็ คนที่ทำอยู่ก็เหนื่อยพี่น้อง แต่คนที่มองดูก็ อย่างว่าแหละ เขาก็คิดว่ามันง่ายนะครับ เนาะ อันนี้ก็ฝาก FC ไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวก็สิขึ้นดินปลูกนะครับ ไปส่งนะครับที่อำเภอเลิงนกทานะครับ ก็ใครที่อยู่แถวๆนั้นก็ คอมเมนต์ทักทายกันมาได้พี่น้องนะครับ สำหรับนี่แหละช่องไอ้หนุ่มนอนนานี่แหละนะครับ อยากจะได้ดินปลูกไปขายไปใช้เองนะครับ ก็ ลองสอบถามกันมานะครับ ใน YouTube ก็ได้นะพี่น้องเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับ พี่น้อง สวัสดีครับ